ดีครับ เอ
อุ้ย้
ย คิดถึงมากเลย
พักไหม
เลยครับ
ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนไม่ร้อนครับ รอนานกันไหมขอโทษด้วย
เออ
ไม่
ไม่เป็นไ
พอดี
นานรอได
มีวอล์
ร
้
กช็อปอะครับก็เลย
กำลังเมากันมันเลย
นี่ครับ
เออ
นะครับ
เป็นไงบ้าง EP แรก
ใครมีใครได้ดูบ้างว่า
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
พี่ดูเนี่ยพี่ดูแต่อันเนี้ย
ดูแต่ teaser ได้วน
ดูแต่ดีเซอร์แซม
วนไปเรื่อยวนไป 10 20รอบ100รอบละ
จำบทได้แล้วด้วยซ้ำ
โอ้ ชอบไหมอ๋อยังไม่ดูนี่หว่า
แต่ว่า teaser เห็นแล้วอยากดู
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ 25 นี้
ได้ แน่นอน
ก็มาใกล้ๆกันเลย ไม่รู้จะคุยอะไรกัน เข้าเข้าเข้า นั่งสบายกว่าใช่ไหมใช่งั้นเรานั่งกันเถอะ
ใช่
อืมอืม
เหนื่อยเหมือนกัน
สนุกไหม EP แรก
สนุกมากคือขนาด
หรอ
รู้บทตัวเองอ่ะแบบว่ารู้บททุกคนเลยนะ โตยังแบบสนุกอ่ะแบบคือรู้ว่าอะไรมันจะมีอะไรต่อไว้ใช่ไหมแต่ว่าเขาตัดสนุกมากเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบ
อืม
โปรดรับชมกันด้วยนะครับผมแล้วก็
แซม
ติดแฮชแท็ก
ได้เลย
ได้เดี๋ยวจะช่วยปั่นให้
ครับ mention มาก็ได้นะครับแซมอ่านตลอดอยู่แล้ว
อืมอืมน้องแซมออกมาตั้งแต่ EP 1เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืม
แต่ว่าออกมาแบบว่า เป็นจริงๆมันเป็นคล้ายๆแบบว่า sub main อีกทีหนึ่งแต่ว่า
อืม
จนถึง EP สุดท้ายไหม
อะไรนะครับ
อยู่จนถึง EP สุดท้ายไหม
อาจจะตายก่อน
ไม่ตาย
เราเล่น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 
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เราเล่นไม่ตายไม่ตาย เฮ้
<laughs>
เป็นไรนะ
ยมันเป็นเด็กธรรมดา
เออ
เป็นเด็กน่ารักใช่ไหม
ใช่ก็ขอฝากด้วยนะครับ ทุกคนเลย
ได้ครับผม
ได้ยินกันไหมเข้ามา
ใครอยากเข้ามาได้นะ
เสียงผมสูงไปไหม
ฮะ
ฝากด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมี อีกอันนึง ปีหน้า ฝากด้วยเหมือนกัน
ปีหน้ามี
ใช่ปีหน้ามีซีรีส์อีกเรื่อง
อะไร อีกเรื่องหนึ่ง
ฝากด้วยแต่ทุกคนน่าจะ
ถ่ายไปหรือยัง
ถ่ายไปแล้วหนึ่ง รอบ
หนึ่งคิว
หนึ่งคิว
หนึ่งรอบคือหนึ่งคิวหรือเปล่าลูก
ใช่ไม่บอก
เอ้ยเป็นซีรีส์แนวไหน
แนวเลือดเลือดครับ
อ๋อ
แต่อาจจะแต่ว่าทุกคนน่าจะ ดูนะ
เป็นสยองขวัญนั้นชอบอยู่แล้ว
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ได้ได้ได้
แล้วก็ฝากEP หลังจากนี้ครับ หลังจาก EP 1อ่ะน่าจะมีแบบ EP 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วย
อืม
แล้วก็จะบอกว่า
จะดูจนจบเลย จะดูทุก EP
พี่ต้องทำใจ
นักแสดง ทุกคนอ่ะ มีเล่นละเอียดกันมากแบบว่าถ้าครั้งเนี้ยครั้งแรกอ่ะดูรวมๆได้แล้วก็ครั้งที่สองอ่ะอาจจะดูเจาะคนอย่างดูชันเลตดูภูวินดูพี่มาเบลอะไรเงี้ยพี่มิ้นอะไรเงี้ย
อืม
แน่นอนรับรองว่า ปึ้งอ่ะบอกเลย
อืมอืม
แล้วบทน้องแซมพี่ต้องเตรียมใจอะไรไหม ต้องเตรียมยาลดความดันไหมลูก
เห็น มันมีจุ๊บจุ๊บด้วยอ่ะใน teaser มันมีจุ๊บจุ๊บด้วยอ่ะ
ความดันจะขึ้นไหม
เอาเตรียมไทลีนอนไว้ดีกว่าครับเพราะว่ามันน่าจะปวดหัว
อ้า
โอเค
มันรายละเอียดเยอะมากครับแบบว่า ลองต้องแบบว่าต้องลองดูอะครับ ใช่
อืม
จริง ปักใจว่าปักใจว่าแบบปึ้งตีหัว หวังว่าทุกคนจะดูนะฮะ
ครับผม
รู้จ้า รู้สึกเป็นคนดี
เนี่ย
เอ้
เท่มากหนู
ย กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เอ้
เอ้ ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ย
ไม่ถ้าร้อนในเดี๋ยว
เออ
ติดตามได้บน stage นะ
เอ้
stage อ
ยื่
นๆ
แล้วก็มี
M Choice Trainee เร็วๆนี้แหละครับฝากติดตามด้วยนะฮะ
ใกล้เดย์หรือยังใกล้เดย์ยัง ไม่บอก
ไม่หรอกเหรอ
แต่ปีนี้
ปีนี้ นี่ก็เดือน6แล้วนะมันก็ไม่เกิน6 เดือนแล้วอะ
กันยาหรือเปล่า
ธันวาก็ยังปีนี้เนาะ
ธันวาก็ยังอยู่ปีนี้ใช่ครับ 31ธันวาก็ยังปีนี้
เอออาจจะเป็นแบบช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างงี้เออ
คือไม่รู้เลยว่าพี่ก้องเขาพูดอะไรไปบ้าง
นี่ชอบแอบไปถามพี่ก้องนะ
แบบว่าไลฟ์ทุกทีก็คือ ความลับที่พี่ก้องเคยบอกว่าจะไม่บอกใครก็คือบอกหมดเลย
ใช่พี่ชอบแอบไปถามพี่ก้องสุด
งงมาก
ๆมีค่ะ
ได้ครับ เอาได้ครับ
พี่ไม่กัดพี่ไม่กัดพี่ฉีดยาแล้วขอบคุณค่ะถ้าได้ secret บอกด้วยนะ
ขอบคุณคร
เอั
บ
ถ้าได้ secret บอกนะ
อ
ครับ
อืม
นานๆทีผมจะมีงานทีนึงไง
ใช่นานๆจะได้เจอตั้งแต่วันเกิดเพิ่งจะได้เจอเนี่ยคิด
ใช่คิดถึงมาก
จริงปะเนี่ย
ถึงว่าจริงคิดถึงว่าตั้ง3 เดือน
ไม่มีเวลาเลยไม่มีรายการแน่นอน
เออตอนนี้
3 เดือน
3 ทุ่ม 45ตอนนี้
เราเพิ่งรวมมา5 นาทีเอง
3 เดือนเลยเหรอ ผมไม่ได้เจอทุกคนตั้ง 3 เดือนอะ
ก็ตั้งแต่วันเกิดอ่ะ เออ
ไม่มี
สงสัยนี่ไงหลังจากนี้ผมก็จะมีงานเรื่อยๆแหละมั้ง
อ่าโอเค ขอให้มีงานเยอะๆจะได้เจอกันบ่อยๆขอให้ร่ำรวย
ถูก
สาธุครับ
เฮง
โอ้ครับรับของขวัญจากพระหรือเปล่า
เบอร์ไปเป็นอะไร
โทษทีครับ ขอบคุณนะฮะ ได้ ถือถ่ายรูปดิ ให้ถือทุกอันเลยป่ะ โอเค
ๆเฮ้ยน่ารักเลย
ข้างหลังของพระ อะไรนะครับ แก้มซุป
แก้มส้มแก้มส้มลูก
อ๋อแก้มส้ม
ไม่ทำไม่ทำจ้ะ
มีคำถามจากทาง TikTok นะครับว่าเอาไปทำไม
นนน่ารักไง
เห็นกันใช่ไหม
เอาไป
อะไรนะชื่ออะไรนะมิวอนในร้านอ่ะ
มิวออนมิวออน
เพื่อนเพื่อนแซม ถามว่าเอาไปทำไมหูแมวหูหมาเอาไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดูลูก
จริงเหรอ
เอ้ย
อ๋อขอ
เอ้ย
หมดแล้วปกติไม่ทำหรอกนะ
เอ้ย
มีโควต้าแบบปีละครั้งด้วยซ้ำ
ใช่
เออ
ถ้ามันทำให้ทุกคนหายเหนื่อยได้ก็
เอ้
ทำให้แซมหายเหนื่อยเปล่า
ย
อาจจะแอบเกรงนิดหน่อย แต่ว่าได้แหละครับ ได้
อืม
คิดยังไงไหมเราไม่มีแต่กล้องกล้องกล้อง
น้องแซมส่งจุ๊บให้กล้องหน่อยได้ไหม
ไม่ทำนะดื้อมาก
ไม่ได้ไม่ได้
บน stage ครับรอดูบน stage เจอกันบน
โอเค
stage นะครับผม
ได้เลย
เมื่อไหร่
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ไม่รู้ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้หรือเปล่า
เร็ว3 เดือน4 เดือน5 เดือน
บน stage มีตีลังกาโชว์มั้
อ่าได้ครับ อ่าได้ครับให้ยืนไหม
นั่งได้ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ได้ครับ
อะไรก็แบบนั้นโตแล้ว
ขอกล้องนี้ด้วยขอบคุณครับ
ขอยิ้มหวานที่สุด
เอ้ย น่ารักมาก
แกมส้มมันคือ
แก้มส้มแก้มส้มแก้มส้มคืออย่างนี้แก้มส้มคืออย่างนี้
อันนี้ร้อนไหม
เอ้ย
ถ่ายรูปรวมกันเถอะ
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคครับเอาวิดีโอไหม
ได้
เดี๋ยวหนึ่งสองสามทุกคนพูดว่าอะไร โอเคเทเด็กเจนแซมนะคะมาหนึ่งสองสาม
อ่า เทสเด็กเจนแซ่บ
ขอบคุณค่ะ รูปหรือวิดีโอคะ รูปหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
โอเค
เอาวิดีโอ
ยิ้มหวานหน่อย
เอาวิดีโอไหมคะน้องมิ้น
เอ้ย
จะให้พูดว่าอะไรดีคะ พูดว่าอะไรไม่รู้เลย
เอ้ย น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้องน้ำแข็ง
น้ำแข็งสู้ๆเหรอ
พูดว่าน้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
พูดเฉยๆน้ำแข็ง
น้ำแข็ง สั้นไปไหมอะ
ไม่เป็นไร หนึ่งสองสาม
นี่ไงน้องน้ำแข็งเจนแซ่บ
เอามาเนี่ยพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าอะไรนะลูก
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แซมบอกว่าให้พูดคำว่าน้ำแข็ง
เออ
ขอต่อท้ายนิดนึงลูก
น้ำแข็งน้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
อ่า
น้ำแข็งอ่ะได้ลูก
โอเคมา หนึ่งสอง
สามยังอ่ะ สามก่อน
น้ำแข็งน้ำแข็ง โอ้โห ไม่มีใครกล้าพูดเลย
พูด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 อ่ะเดี๋ยวงอนอย่าเพิ่งงอนลูก
เออ
พี่ชามนับมา
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็
น้ำแข็งน้ำแข็งวู้
ง
ครับ
อ้าวผม
ขอบคุณครับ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 
โอเค
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพี่ค่ะ
Happy Birthday นะครับพรุ่งนี้ใช่ไหมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็
เออ
สุขภาพแข็งแรง ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน่ารักมาก
เข้าไปแล้ว
โอเค bye bye กลับบ้านดีๆนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเค bye bye ครับผม
ไปเจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกัน บ๊ายบายเออ